กรมพัฒนาฝีมือแรงงานสร้างคนเก่งให้เรา คอมพิวเตอร์มีปัญหาต้องยกให้พี่ทอมคนเก่ง เดินระบบไฟฟ้าฝีมือ เชื่อถือได้ต้องน้าบุญมั่น แอร์เย็นสบายๆ ก็ฝีมือน้าฉ่ำนี่แหละ ช่างบรรจงพ่นทำสีรถยนต์ได้เนียน งานเชื่อมเนียบๆ เรียงเป็นเกล็ดปลา ต้องน้าสมาน เครื่องยนต์มีปัญหา พี่ปัญญาก็แก้ไขได้อย่างรวดเร็ว ปวดเมื่อย เส้นตึง ต้องพี่มาลี นวดแผนไทย โทรทัศน์เสียอย่างไร ช่างแม็กก็ซ่อมได้ งานก่อฉาบมั่นคง แข็งแรง ต้องช่างชัย แรงงานไทย แรงงานคุณภาพ
ถูกต้อง ของพวกเราผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติแล้วครับ
ติดต่อเข้ารับการอบรม และทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานใน 22 สาขาอาชีพได้ที่ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัด ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติที่ได้รับอนุญาต นายจ้างได้แรงงานคุณภาพ ลูกจ้างได้ค่าจ้างที่เหมาะสม กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน